เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เรากลับมารีวิว mod กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ mod ของเราก็มีชื่อว่า
Instant Massive Structures.
มันก็คือ mod เดิมที่เรารีวิวโครงสร้างของบ้านนะครับนี่นะที่เรารีวิวไปนะครับก็เป็น mod เก่านะครับก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวร้านค้าหรือว่า shop กันนั่นเองนะนี่เห็นไหม shop ก็มีประมาณนี้นะครับยังเหลืออีกหลายอย่างที่เราไม่ได้รีวิวนะก็วันนี้เราจะมารีวิว shop กันนั่นเองนะครับมาผมพร้อมแล้วที่จะรีวิวมาเอามาเลยครับผมก็หลังจากที่ผมไปลอง test วามาก็บอกได้เลยว่าแม่งอลังการมากเป็น shop ที่แบบอลังการมากถ้าแบบใครสร้างเซิร์ฟอยู่นี่แบบนะจัด mod นี้ไปลงแล้วแบบสร้างได้เลยนะครับโอเคก็วันนี้เราใส่ shader มาเนาะเพื่อจะได้เห็นความสวยงามของ mod นี้นะครับมาเรามาเริ่มกันแรกเลยดีกว่านะไม่รู้มันคืออะไรมันบอกว่าเป็นบล็อกครอสโอ้โหนี่แหละครับ shop ท่านผู้ชมโห shop แม่งอลังการมากอ่ะโอ้โหโอ้กระตุกกระตุกนะครับคอมกาอยากกระแดลง shader นะฮะ อยากให้ทุกคนแบบเห็นความสวยงามถ้าแบบมี shader จะเป็นยังไงไงอันนี้ก็จะเป็นวงกลมนะถ้าผมจำไม่ผิดเห็นป่ะถ้าใครแบบกำลังเปิดเซิร์ชอยู่อะไรแบบเนี้ยเอา mod นี้ไปวางรอบเดียวแบบ chill เลย chill ไปทั้งวันได้เลยนะเนี่ยดูดิข้างใน นะครับแต่เราก็ต้องมาแก้เองอะไรอีกนิดนึงเนาะข้างในเนี่ย โอ้โหแม่ง shop แม่งสวยงามมาก นะครับก็โอเคผ่านไปแล้วสำหรับบล็อกแรกนะครับเรามาดูบล็อกต่อไปกันเลยดีกว่าชดึมโอ้ อันนี้เป็นร้านค้าสำหรับเล็กๆนะครับจิ๊บจิ๊บอันนี้จะเป็นอะไร เป็นทางเข้ามั้งเดาเอาเดาล้วนๆนะฮะโอเคมาต่อไปนี่เป็นกระจกนะฮะอ๋อ เป็น shop แบบกระจก ไม่ใช่ละ โอ้โหนี่ก็โอเคนะเป็นสีเขียวอ๋อไม่ใช่กระจกผมอ่านผิดมันอ่านว่า green นะฮะสีเขียวอ่านผิดโทษทีโทษที เหมือนกันเลยฮะ แต่ทางเข้าไม่เหมือนกันอะไรไม่เหมือนกันวะมันต่างกันยังไงวะเนี่ยไอชิบหายงงหมดไปแล้วสำหรับชุดแรกนะมาชุดที่สองชุดที่สองนี่จะเหมือนกันเกือบทุกอันเลยนะมันก็จะเปลี่ยนสีนะฮะอันนี้ก้อนเดิมนะ เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีนะมันเหมือนกันเด๊ะเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขนแกะนะสีส้มมาต่อไป ชดึมอันนี้เป็นสีส้ม มันก็สีเดียวกันไม่ใช่หรอวะคือผมงงว่ามันต่างอะไรเงี้ยมันจะมีตัว H ใช่ไหมแล้วก็ W E แล้วก็ N แล้วก็ S มันคืออะไรวะ นะครับมันต่างกันยังไงเหรอ อ๋อทุกคนผมรู้แล้วมันต่างกันยังไงก็คืออันเนี้ยมันคือทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศอะไรกันมันก็ว่าไปนะอ๋อมันคือทิศทางนั่นเองนะครับนะเราก็โง่ตั้งนานนะครับโอเค <laughs> เข้าใจแล้วนะครับนะขอโทษจริงๆเราไม่รู้นะฮะโอเคมาอันนี้เป็นพิงนะทิศไหนเอ่ย ผมไม่ค่อยรู้เรื่องทิศเท่าไหร่เนาะงั้นก็ช่างมันละกันเรามาแค่มาดูสีของมันละกัน โอเคสีพิงหมดแล้วข้ามไปนะครับแสดงว่าที่เราสร้างเมื่อกี้มันก็คือทิศของมันเนี้ยไอ้ที่มันปราสาทใหญ่ๆนั่นแหละนะครับอันนี้ ทิศไหน โอ้ อันนี้เป็น shop ไม้ โอ้ my god โอ้โหสวยมากครับทุกคนมาเดี๋ยวพาไปดูข้างใน โอ้โห คือแบบแม่ง shop เขาแบบออกแบบมาสวยดีนะ ถ้าใครแบบเปิดเซิร์ฟแล้วแบบลง mod นี้แบบไปเล่น single player แล้วก็ก๊อป map มาในเราเอามาเปิดเซิร์ฟเราอะนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาสร้างซื้อเลยแค่วางบล็อกบล็อกเดียว ดูดิ สวยมากนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมเปิดเซิร์ฟผมก็จะเอา mod นี้มาใช้แน่นอนนะถ้าผมเปิดเซิร์ฟนะครับ ดูดิ สวยมากอะนะครับ โอเค มาต่อไปกันเลยดีกว่า ใกล้หมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นทิศนะทิศ โอเค อันนี้ใช่ทิศเปล่า โอเค นี่เป็นทิศนะฮะ โอเค ต่อไปเป็นบล็อก cross นะฮะ อันสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะฮะ ชื่อดึม อันนี้มัน อ๋อ มันคล้ายๆปราสาทที่เราสร้างตอนแรกเป็น shop นะ แต่นี้มันจะเล็กกว่านะครับ โอ้โห ดูดิแม่งสวยมากอะ่ะ โอ้โห ชอบมากเลยครับ สวยมาก ดูดิ แต่ประตูแม่งวางผิด <laughs> โหไหนเรามีชั้น2นะฮะ นี่ชั้น2โอ้โห ยังสวยอะออกแบบดีมากยกนิ้วเลยฮะ เดี๋ยวว่าถ้าผมทำเนื้อเรื่องผมเอา mod นี้มาสร้างเนื้อเรื่องดีกว่า เออ โอเค นะครับบอกจะทำเนื้อเรื่องหลายรอบแล้วก็ไม่ทำมันสักทีนะครับ โอเคนะครับ ก่อนปิดท้ายนะก็ผมรู้สึกว่าคลิปมันเร็วเกินไปนะครับ เราจะมารีวิว food ด้วยละกันนะครับ มาจัดมาเลยนะครับ food ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้าง food มันก็แบบคล้ายๆ แบบมันจะมีฟาร์มอะไรประมาณนี้นะเท่าที่ผมไปลองวางมาดูนะครับ โอเค มาเรามาดู food กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นแครอทนะครับ โอ้โห เป็นฟาร์มแครอทอย่างนี้เลยเหรอ สวยมาก โอ้โห ได้แนวคิดสร้างฟาร์มใหม่แล้วเว้ย สวยมาก Holy shit อันนี้เป็นแครอททิศไหนของมันก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นฟาร์มเนี่ย มาชิดึบโอ้โห อันนี้เป็นฟาร์มมันเองเนี่ย อันนี้บันไดมันหลุดลงมาเนาะ เราก็มาวางบันไดตรงนี้เองแล้วกัน เนี่ยเป็นชั้นบนมีฟางแล้วก็แบบเป็นคอกม้า โอ้ย ชอบ mod นี้มาก สนับสนุน สวยมาก อันนี้เป็นฟาร์มเนี่ย อันนี้เป็นทิศอะไรของมันไม่รู้เนี่ย โอเค อันนี้เป็นอะไรผมอ่านไม่ออกเนี่ย potato เออ อ๋อ นี่เป็น potato แบบ pure ๆ ไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับ อันนี้น่าจะเป็นพืชใหม่ของเวอร์ชันใหม่นะครับ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ละ อันนี้เป็นคอกม้า oh my god สวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นทิศของมันเนี่ย โอเค อันนี้ก็เป็นฟาร์มข้าวนะครับ ชิลิป โอ้โห หมดเร็วๆมากเลยนะฮะ ยังครับ มันจบเร็วเกินไป เราจะแถมอีกนะฮะ เราจะแถมเป็นอันนี้นะครับ ก็เป็นพวกแบบเครื่องบิน แล้วก็กังหันลมเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็อะไรประมาณนี้เนาะ ผมไม่ได้เตรียมไว้สิ ผมไม่รู้มันคืออะไรบ้างแต่ละอันนะครับ ก็แบบมารีวิวแบบสดๆร้อนๆเลยเนี่ย <laughs> โอเค มาเรามาดูอันแรก อันนี้แน่นอนครับ กังหันลมนะฮะชดึม โอ้ เฮ้ยมันหมุนได้ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ my god มันหมุนได้ด้วย เฮ้ยมันเป็นกังหันลมหมุนได้ด้วยเจ๋งอ่ะ โอ้โหเขาทำให้มันหมุนได้ไงวะเจ๋งมาก โอ้โหสุดยอดครับยกนิ้วให้กับ mod นี่เลย อันนี้เป็น air balloon นะบอลลูนนั่นเอง เฮ้ย โอ้ สวยมากน่าจะบินไม่ได้นะคิดว่า อันนี้เป็นเครื่องบินเนี่ย โอ้ มันไม่เหมือนในรูปเลย <laughs> โอเค อันนี้เป็นอะไรวะผมจำไม่ได้อ๋อเป็นเรือนะครับ นี่เรือ โอ้สวยงามนะฮะ แจบแมวอันนี้เป็นเครื่องบินนะครับ อุ๊ย อันนี้มันต้องสูงหน่อยนะ เดี๋ยววางก่อน มา อ๋อ มันเหมือนอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะผมไม่รู้จริงๆโอเคมันมี2อันแล้วก็วางไปเลย นะครับ ชิรึม อันนี้เป็นสีขาวอันนี้เป็นสีแดงนะไม่เหมือนกันนะต่างที่สีเอ้ยไม่ต่างดิเอ้ยต่าง นะครับอันนี้ อ๋อไม่ต่างเหมือนกันนั่นแหละนะอันนี้หลอนเองละ อันนี้เป็น F16 นะเครื่องบิน F16 โอ้ ก็สวยอยู่นะฮะโอเคต่อไป มา อันนี้เป็นอะไรวะไม่รู้อะ มันคืออะไรวะ เฮ้ยมันขึ้นได้ด้วย เฮ้ย ไหนขึ้นไปดูดิว่ามันคืออะไร มันเหมือนแบบคล้ายๆที่ชมวิวอะไรประมาณนี้ป่ะ มันคืออะไรวะ มันมีลิฟต์ขึ้นมา ไม่ดูครับงงแดกเรางงต่อไปโอเคปล่อยมันไปอันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ โอ้โหแฮร์รี่พอตเตอร์แม่งหมุนได้ด้วย เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรได้สักอย่าง move light เนี้ย อ๋อทำให้มันหยุดนั่นเองนะครับ โอ้โหฮอสวยมากอันนี้บินได้ด้วยโอเคอันนี้ฮอบินนะฮะ มันต่างกันยังไงวะ โอเคช่างมัน อันนี้เป็นกังหันลมอีกแล้วหรือเปล่า อันนี้เป็นกังหันลมแบบฟาร์มนะฮะ โอ้โหสวยมาก สวยมากพี่น้องชาวไทยหมุนได้ด้วยโอเคต่อไป double อันนี้เป็นอะไรวะ มันเป็นรถเหมือนรถทัวร์นะฮะ มันรถอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคช่างมัน มาต่อไป เฮ้ย นี่มันโอ้โห นี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ชิงช้า ไม่มันไม่ใช่ชิงช้าเขาเรียกว่าอะไรวะลืมแล้วอะนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากขอขึ้นด้วยกูขึ้นไม่ได้ กูขึ้นด้วยเอ้ย เอาขึ้นไม่ได้โอเคช่างมาแล้วกัน แม่งอลังการมาก ชิงช้าสวรรค์ นะครับอันนี้เป็น อะไรวะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ เสียงจะดีเลยไหมเนี่ยอ๋อมันคือโรงหนังนะครับ cinema ใช่ป่าวะมันอ่านว่า cinema หรือเปล่ามันคือโรงหนังนะครับทุกคน นี่โรงหนังเฮ้ยแม่งขยับไปด้วย snowman <laughs> ขึ้นบันได โอเค มียันลงหนังนะคิดดู อันนี้เป็นรถบัสเนี่ย ชิดึมรถบัส ก็ธรรมดานะไม่มีอะไรมาก สวยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นกังหันลมอีกแล้วนะครับ แต่เป็นกังหันลมแบบน้ำนะครับ เดี๋ยวทำเซต ก่อน นี่เนี่ยมันจะหมุนใต้น้ำแล้วมันก็จะมีพลังงานเนาะผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ มีบ้านให้ด้วย โอ้โห มันแจบแมวจริงๆว่ะทุกคน โอเค หมดยังวะ โอเค หมดแล้วนะครับ ก็วันนี้หวังว่าทุกคนก็จะตื่นตาตื่นใจแล้วก็ว้าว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 ไปด้วยกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมต่อไปด้วยกันนะครับนะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย